ครับวันนี้ผมพามาชม ที่ดิน พร้อมบ้านฮะพร้อมบ้าน นี่ฮะก็ อยู่ ในกรุงเทพฮะเดี๋ยวจะให้เจ้าของ อธิบายฮะทั้งหมดแล้วเนื้อที่เท่าไหร่ บ้านอันนี้ย้อนแสงหน่อยพี่ย้อนแสงหน่อยเนาะก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์น สองชั้นฮะสวยๆฮะเดี๋ยวผม ต้องดูด้านข้างเนาะด้านข้างก็จะมองเห็นอยู่หลังใหญ่มากพี่ อันนี้หลังใหญ่มากอันนี้ก็จะมาต้นกล้วยนะ แม่เสียดาย ย้อนแสงไปหน่อย นี่ฮะ ก็จะเป็นบ้านสวยๆ เนื้อที่50กว่าตารางวาครับประมาณนี้ฮะพี่ อันนี้เดี๋ยวเขาเจ้าของ อธิบายให้ฟังฮะว่าเนื้อที่เท่าไหร่ บ้าน มีกี่ห้องนะสวยงามมากนะพี่ กว้างนะ กว้างอันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณกี่เมตรฮะด้านหน้าติดถนน สาธารณะแบบนี้ก็น่าจะอยู่อันนี้ช่องละ2.50 เมตรไหมพี่225อันนี้อีกประมาณ10
10 กว่าเมตรอ่ะ
ประมาณ11 เมตรแล้วกันเนาะอันนี้ก็นี่ฮะคือเจ้าของบ้านนะก็เรามาถามเขาว่า ขายเท่าไหร่เนื้อที่เท่าไหร่เนาะบ้านอันนี้ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ อันนี้เนื้อที่เท่าไหร่พี่
53 ตารางวา
53 ตารางวาแล้วก็เป็นบ้านทรงโมเดิร์นสวยๆอย่างเงี้ยนะพี่
ครับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
3 ห้องนอน อันนี้อยู่ที่
ซอยพระยาสุเรน 8
ซอยพระยาสุเรน
ยาสุเรน 8ใกล้ๆรถไฟฟ้านี่เอง
ใกล้ๆรถฟ้า
เอสบางชัน
PTS บางชันเนาะอันนี้สวยงามมากนะพี่
ครับ ครับ
เนื้อที่ก็
53 ตารางวา
เต็มเลย
เต็มเลย
บ้านสร้างเต็มเลย
เต็มเลย
แล้วมีที่ว่างด้านหลังไหม
มี
มีแบบปลูกผักอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยพี่มีไหม
ไม่มีนะเพราะว่า
เต็มเลยนะก็
ผมทำเต็มพื้นที่เลย
โอ้เต็มพื้นที่เลย
แต่จะมีข้างๆก็คือ
อ๋อพอให้เราเดินได้เนาะ
เดินได้ไป service ได้
ด้านข้างแล้วก็โอ้นี่พี่ติดแอร์หมดเลยนี่เนาะ
ติดมาเลยติดแอร์ไปแล้ว3 ชุด
อันนี้แอร์3 ชุดนี่ฮะนี่ฮะแอร์ฮะ
3ชุดดีมากเสร็จแอร์ใหม่
ด้านละ อันนี้ด้านล่างกี่ตัวพี่แอร์
ก็แอร์3 ห้องนอนก็3 ห้อง3 ตัวแหละ
3 ตัวข้างบนอีก
ข้างบนอีก
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรแผ่น
อันนี้ แผ่น
กัน
PU โฟม
PU โฟม
PU โฟม
กันความร้อน
ใช่กันความร้อน
อ๋ออันนี้สวยงามมากพี่นะแล้วหน้าบ้านนี่กว้างมากนะจากถนนสาธารณะมาก็น่าอยู่ อันนั้น3 3 6 7 เมตร
ครับ 9 เมตรประมาณ9
ประมาณ7 เมตร
เมตร
โอ้ประมาณ9 เมตรเนาะ
ครับ
ที่รถจอดแล้วก็นั่งเล่นได้สบายๆนะ
หลายชั้นเลยครับ
หลายชั้นสวยนะพี่แปลงนี้ แล้วก็บ้านที่ดินพร้อมบ้านฮะ50 กว่าเท่าไหร่
53 ตารางวา
53 ตารางวารองเท้าถอดไหมไม่ต้องมา
ไม่ต้องทำเลย ครับ
อันนี้ในตัวบ้านก็โห
ตัวบ้าน
ห้องโถใหญ่มากพี่ นี่เลยสวยงามนะไฟก็แกก็
ไฟมันเป็นไฟ3
อ๋อแบบปรับได้3ระดับ
นะฮะส่วนข้างหน้าเป็นไฟรีโมทใช้รีโมท
อ๋อ เนี่ยอันนี้เป็นไฟรีโมทฮะโอ้สวยสวยสวยพี่
ใช้รีโมทคอนโทรล นะ
อันนี้พร้อมเลยนะพี่หิ้วกระเป๋าใบเดียว
ใบนี้เขาอยู่ได้เลย
เข้าอยู่ได้เลยอันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องนอน
นอนนะอันนี้ก็น่าจะกว้าง4x4มั้งเนี่ยพี่
ประมาณ
ประมาณโดยประมาณนะ สวยๆนะพี่ แล้วก็มีแอร์นี่
แอร์ม่านเลื่อนเรียบร้อย
ม่านมีม่านอะไรเรียบร้อยแล้วก็
นี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็มีแอร์มีห้องน้ำในตัวอันนี้
อ๋ออันนี้ห้องน้ำห้องนอนในตัวห้องน้ำในตัว
อย่างสวยเลยดูชมหน่อยห้องน้ำ
เดี๋ยวนี่ฮะ หรูฮะ
อ๋อหรูครับห้องน้ำหรูนะฮะหรู
โหหรูมากเลยพี่ นี่ฮะชักโครกแบบสบายๆนะ คนเฒ่าคนแก่ก็นั่งได้อันนี้ฮะแล้วก็มีกระจก
ครับ
อ่างล้างหน้า แต่งตัวก็ได้นะอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
ก็โอเคอยู่
ไปนะอันนี้เราก็ไปที่ห้องครัว
แล้วก็ ห้องครัว ชมด้านล่างก่อนเนาะชมด้านล่างก่อน
ข้างล่างก็จะเป็นห้องโถง
อันนี้ห้องโถอย่างใหญ่เลยนะพี่กว้างน่าจะอยู่ประมาณ6ยาว8ชัวร์ไหมพี่น่าจะชัวร์นะเฉพาะตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วด้านนี้ก็เป็นห้องครัวชั้นล่างนะพี่
แล้วมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ห้องน้ำกับในครัว
มีห้องน้ำ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ก็โอเคอยู่นะ
มีตัวดูด
นี่ อันนี้ตัวดูดอากาศที่ทำกับข้าวอะไรประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ
นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเมื่อกี้ห้องน้ำก็ อารมณ์เดียวกันครับสเปคเดียวกันหมดเลย
ครับ
โอเคครับอันนี้ก็ด้านล่างก็ ประมาณนี้พี่สวยงาม กระเป๋าใบเดียวอยู่ได้เลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบน
ครับข้างบน
ของบ้านฮะสองชั้นสวยๆฮะ
มี
บ้านสวยๆของเรา อันนี้สวยมากไม่ต้องทำอะไรแล้วผมดูในสายตาแล้ว โหเกินร้อยเกิน เขาเรียกอะไรสเปคผมไม่คนละแบบคนละแนวอ่ะ <laughs> อันนี้ก็
มีแอร์
โอ้อันนี้ฮะ อันนี้ก็ชั้นบนฮะชั้นบนนี้ก็จะมีอยู่ มีกี่ห้องพี่
หนึ่งห้อง
หนึ่งห้องนะยังใหญ่นะ
อันนี้
อ๋อแล้ว
shower ยังมี
วันนี้อันนี้
อลังการ
ฝักบัวรุ่นใหม่นะพี่ เขาเรียกอะไรพี่ผมไม่ค่อยรู้
เนี่ยมี ระบบสองวาล์ว
ระบบสองวาล์วฮะแรงบานใหญ่บานเล็ก ประมาณนี้นะดอกเขาเรียกอะไร ฝักบัว <laughs> ห้องน้ำก็อารมณ์เดียวกันหมดเลยพี่ สวยงามฮะนี่ฮะ นี่ฮะก็อันนี้คุยกับเจ้าของเลยอ้าว
ครับ
กันนี้ก็แนะนำเลยพี่อยู่ที่ไหนอะไรก็ว่าไปเลย
ครับบ้านเราเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำเนื้อที่53ตารางวา
นะฮะ
อยู่ถนนพระยาสุเรนซอย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
8 สถานที่ใกล้เคียงก็ทั้งสถานีรถไฟฟ้าบางชันนะครับห่างเราก็นิดหน่อยเองประมาณสัก ไม่ถึงกิโล
อ่าฮะ
ที่จะขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ
ครับ
และย่านนี้ก็อยู่ใกล้ที่ ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
จุดสนใจ จุดเขาเรียกอะไรจุดที่ ความสะดวกของ
ความสะดวกครบครันนะครับ
เดินทาง ครับ
แล้วใครสนใจกู้ได้ เต็มครับ
โอ้อันนี้สำคัญมากพี่
กู้ได้เต็มกู้ได้เต็ม
อย่างผมมีตังค์แบบ คือไม่มีอะไรแล้วไม่มีตังค์อ่ะพูดง่าย
ถ้าเครดิตดี
แต่เครดิตเดินสมมติผมเดินบัญชีตลอดเงี้ย
ครับก็เอาหลักฐานมาดูกันนะครับถ้าหลักฐานเราดูแล้วว่า ผ่านหลักเกณฑ์หมดคุณกู้ได้เต็มจำนวนที่ซื้อขายส่วนราคาที่คุยกันนะครับสนใจก็ติดต่อผมนะครับ
เบอร์โทรครับ ครับผม ครับผม
061-561-4629
อีกรอบครับพี่
061-561-4629
พื้นที่อยู่ที่
ถนนพระยาสุเรน
ครับ
ซอย 8 ใกล้แฟชั่นไอแลนด์
อ่า ฮะ
ทางโรงพยาบาลก็ใกล้โรงพยาบาลนพรัตน์
อ่าฮะ
ทางความสะดวกก็ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าจาก
อ่าฮะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ นนทบุรีอะไรพวกนี้
อ๋อขึ้นอยู่ ใกล้มีนบุรีใกล้มีนบุรีของเราอยู่
มินบุรี มินบุรี
แขวงบางชันเขตของสามวา
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะ
แขวงบางชัน
ถ้าเกิดมาไม่ถูกพิมพ์ Google มันที่
บ้านดารา
ครูหน่อย
บ้านดารา
ครูหน่อยบ้านนารา
ครับ
แล้วก็ที่บ้านเลย
พิมพ์เลยแล้วก็ถ้าสนใจก็ตามเบอร์มือถือเนี่ยครับ
พิมพ์เลยจะขึ้นเลย โอเค
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้เขาชมก่อนตรงนี้เป็นไง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเปิดไงลูกพี่
เปิด
เอาได้อันนี้ก็ด้านบนนะพี่อันนี้แอร์โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ฮะบรรยากาศก็เพื่อนบ้าน เยอะแยะมากมายฮะผู้เฒ่าผู้แก่ จะซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ก็ผมว่าโอเคนะพี่แล้วก็ราคาจับต้องได้นะ การเดินทางสะดวกเนาะให้คนแก่คนเฒ่าอยู่ก็เหมือนซื้อของขวัญให้ กับพ่อแม่ปีใหม่เนาะปีใหม่แล้วเนาะนี่เราจะปีใหม่แล้วไม่กี่วันอันนี้ฮะสนใจก็ติดต่อตามนี้ฮะพิกัดมาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กระดิ่งกิ่งกลางกิ่งกลาง ครับสวัสดีครับ